สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพี่น้องมา จวดจัดคือเก่าพี่น้องโอ้ฝูงบินต่ำเริ่มมาเลยเว้ย ยามเช้าๆพี่น้องมาพี่น้องมา รับหวานมื้อนี้ ซอยจุจากบาทพี่น้องจุยามเช้าๆสดๆเลยไปคั่วมาบางเกมเก่า แต่ตอนคั่วคนหลายพี่น้องก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งนี่ซอยเป็นตอนเป็นตอนพี่น้องซีน แล้วก็ตับพี่น้อง30 กีบแม่นบ่อุ้ยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้คันแท่หน้ามัน เอามาขูดน้อยหนึ่งลวกขูดน้อยหนึ่งให้มันขาวพี่น้องมันจะงามเนาะ ผักแก้มครับ หอมนิดนึงกะหล่ำแล้วก็ สลัดถั่วฝักยาวพี่น้องมาพี่น้องมาคำแรกเลย ทดสอบพี่น้องยังพอเศร้า เป็นงานบุญบ้านพี่น้อง เจ้าลมงัวกันแต่ว่า หมู่คู่ก็ยังบ่มา หมดไปแล้ว2-3,000 บาทแล้วพี่น้อง เอา30 กี่พันตับจักบาทก็พี่น้องยามเช้าเนาะ แจ่วขี้เพี้ยพี่น้อง โอ้ หนุ่มขับกันยังเว้ย ดอกสองสองพี่น้องมา พันเลย เอาเนื้อคัก แบบทั้งลูกเตาพี่น้อง ใส่น้ำกันอย่างก่อนสดๆยามเช้า คั่วตอนเช้าเลยนี่ นี่พันบันนุ่ม กรอบนอกนุ่มในพี่น้องโอ้ย มาพี่น้องมา แซ่บๆกับบ่าวน้อยยามเช้า จุ ดอกสองพี่น้องมา พันเลย เอาเนื้อคัก แบบทั้งลูกเตาพี่น้อง ใส่น้ำกันอย่างก่อนสดๆยามเช้า คั่วตอนเช้าเลยนี่ นี่พันบันนุ่ม กรอบนอกนุ่มในพี่น้องโอ้ย มาพี่น้องมา แซ่บๆกับบ่าวน้อยยามเช้า จุ
0202 มาหาหัวหน้าเพิ่นอยู่ห้องการนี่เด้อ ด่วน ด่วน
โดนแล้วพี่น้องบ่ได้ อันนั้นบ่ได้กินแบบนี้เนาะ กะติดแน่ สายเขาพี่น้องบาดนี้ เอาต่อพี่น้อง <laughs> นายโทรมา รับหน่อยหนึ่ง มาพี่น้องมา จูคักๆ ไว้จักบาท 50 กีบกับบ่หลายปานใดพี่น้อง มันหลายคน เนื้อสด <laughs> คักสุดพี่น้องนะ น้อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าทั้งหมู่คู่สิมา เพิ่นสิมากินนำ แต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้าเข้ากล้อง เพิ่นบ่อยากให้ <laughs> เห็นหน้าเพิ่นว่าซั่น ผู้หลักผู้ใหญ่แน่พี่น้อง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ โอ้ บ่อยากจุใจปานใดพี่น้อง น้อยหนึ่งพี่น้อง บ่น้อยสิได้ลาไปก่อน ลามองแดง กินคือเก่าอยู่ แต่ว่ากินกับผู้ใหญ่ เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องนำบ่าวน้อยปานใด เอา พี่น้องเฮา มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ ถืกใจกดติดตามนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง ลาไปซะก่อน สบายดี